ซิ่วแล้วไม่ประสบความสำเร็จจริงหรอสำหรับพี่คือไม่จริงหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์พี่มีเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องของน้าชายแท้ๆของพี่เองตอนที่น้าพี่อยู่ม หก เขาได้เลือกคณะกับมหาลัยตามเพื่อนและเรียนจนจบปีสี่ แต่พอเขาจบออกมาเขาพบว่ามันไม่ใช่ความฝันเขาความฝันเขาคือเภสัช เขาเลยตัดสินใจไปเรียนเภสัชอีกหกปีเพื่อทำตามความฝันทั้งๆที่เพื่อนรุ่นเดียวกันหลายคนเริ่มทำงานแล้วเขากลับต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ แต่ทุกวันนี้อาชีพที่เลี้ยงเขาครอบครัวเขาและตระกูลเขามันคือเภสัชสุดท้ายแล้วอะไรที่มันเป็นความฝันเราอย่ายอมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ไปเอามันมาให้ได้และพอเราทำมันสำเร็จความฝันนั้นมันจะดูแลเราและครอบครัวของเราเอง
สำหรับน้องที่ไม่เก่งคณิตแต่อยากทำห้าสิบบวกบวกได้ พี่ขอแนะนำเป็นคอร์สคณิต alevel เด็กหกเก้าไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้เพราะพี่จะปูพื้นฐานให้ใหม่หมด ตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก แล้วค่อยพาลุยโจทย์ ใครสนใจสมัครทักมาที่ พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน